สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ห้า นะคะ พฤศจิกายน พลังงานเก้าดาบนะคะ มีเรื่องกลุ้มใจนะคะ ในส่วนของคุณนะ แล้วก็ในส่วนของเขาเป็นไพ่เด็กถือคทากลับหัว วันนี้แฟนอาจจะดื้อนิดนึงนะ หรือว่าอาจจะอารมณ์ร้อนนะคะ เอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก อาจจะมีการแบบทะเลาะกัน มีการแบบผิดใจไม่เข้าใจ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างเอ่อไม่ได้ง้อกันนะคะ ตัวคุณธนูเนี่ยเครียดนะคะ มีความเครียดในความสัมพันธ์เนาะมันมีไพ่แห่งความแตกต่างนะคะ แล้วก็ความแตกแยกทางความคิดก็คือ religion factor ขึ้นมานะคะ เป็นไปได้ว่าคุณเถียงกันเพราะว่ามีความคิดไม่ตรงกันนะคะ ไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของชาติศาสนาหรือระยะทางที่ห่างไกลกันก็ได้ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่เข้าใจกันนะคะ มีไพ่ let go นะคะ ต้องปลงก่อนในวันนี้อย่าเพิ่งไปอยากไปเคลียร์ปัญหา เพราะมันจะเคลียร์ไม่ลงนะคะ เพราะว่าพลังงานเขาเนี่ยเขาไม่ฟังเรานะในวันนี้คุณควรที่จะออกห่าง แล้วก็ใช้เวลาเงียบๆคนเดียวดีกว่าจะได้ไม่ต้องเครียดนะ ถ้าใครยังโสดอยู่ยังไม่ใช่เวลาหาแฟนเลยค่ะนะ ในพลังงานวันนี้คนที่จะเข้ามาจะเป็นคนที่มีความแตกต่างทางความคิดกับคุณมาก แล้วก็จะเข้ากันไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเรื่องของการที่จะหาใครมาเป็นแฟนเนี่ยจะต้องดูพลังงานวันต่อๆไปว่ามันเอื้อมหน่วยไหมนะคะ